วิถีสุภาพบุรุษ
Gentleman Profile ราฟาเอล นาดาล เกิดเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน ปีคศ 1986 มีบ้านอยู่ที่เมืองมายอร์กา ประเทศสเปน เริ่มหัดเล่นเทนนิสด้วยวัยเพียงแค่ 4 ขวบ ถนัดการเล่นด้วยมือซ้าย แต่ในยามเขียนหนังสือหรือทำกิจกรรมอื่นนอกจากการเล่นเทนนิสนั้นกลับใช้มือขวา เรียกได้ว่ามีความสามารถในใช้มือทั้งสองข้างเท่าๆกัน ปัจจุบันมีคุณลุงโทนี่ทำหน้าที่โค้ชส่วนตัว ซึ่งเป็นโค้ชคนแรกและคนเดียวนับตั้งแต่นาดาลเริ่มหัดเล่นเทนนิสมา ในช่วงที่เพิ่งหัดเล่นเทนนิสแรกๆ นาดาลตีสองมือ ไม่ว่าจะเป็นโฟร์แฮนด์หรือแบ็คแฮนด์ ก่อนจะมาเปลี่ยนเป็นโฟร์แฮนด์มือเดียวเมื่อตอนอายุ 10 ขวบ จะว่าไปแล้วนาดาลถือว่าเป็นนักเทนนิสที่ผ่านการแข่งขันระดับเยาวชนน้อยมาก เคยทะลุเข้ารอบรองชนะเลิศในวิลบิงตันปี 2002 แต่ถือเป็นครั้งเดียวที่นาดาลได้ลงเล่นในแกรนด์สแลมระดับจูเนียร์ ด้วยวัยเพียง 18 ปี นาดาลเริ่มสร้างชื่อกับตัวเองด้วยการเป็นกำลังสำคัญช่วยให้ทีมเดวิสคัพสเปนคว้าตำแหน่งชนะเลิศในปี 2004 โดยจัดการปราบแอนดี้ รอดดิก ตัวแทนจากสหรัฐอเมริกาในรอบชิง 3-1 เซต ท่ามกลางกองเชียร์ชาวสเปนกว่า 27,000 คนที่เมืองเซวิล ทำให้หนุ่มน้อยวัยอายุ 18 ปีนี้ ครั้งนั้นได้แจ้งเกิดในวงการเทนนิสสเปนได้อย่างเต็มตัว ราฟาก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของโลก ครั้งแรกเมื่อปี 2008 ซึ่งถือได้เป็นปีทองของราฟาอย่างแท้จริง เพราะนอกจากจะคว้าได้มาทั้ง2แกรนด์สแลมแล้ว French Open และ Wimbledon ยังสามารถชิงเหรียญทองประเภทชายเดี่ยวในโอลิมปิกที่ปักกิ่ง โดยหวดเอาชนะเฟอร์นันโด กอนซาเลสในรอบชนะเลิศ อย่างไรก็ตามปีต่อมา นาดาลได้เสียตำแหน่งมือหนึ่งคืนให้กับโรเจอร์ เฟเดอเรอร์ แต่ด้วยความที่รักษาฟอร์มการเล่นได้อย่างคงเส้นคงวาทำให้ทวงตำแหน่งกลับคืนมาได้ภายในระยะเวลาสั้นๆ ต่อมาในปี 2011 นาดาลต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่อีกครั้ง โนวัค โยโควิก ก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกแทน และจวบจนปัจจุบันก็ยังไม่มีใครสามารถแย่งตำแหน่งนี้กลับคืนมาได้ ในปี 2012 ราฟาเริ่มต้นได้ไม่สวยนัก เมื่อพ่ายแพ้ต่อโนวัค โยโควิกไปในนัดชิงชนะเลิศรายการออสเตรเลียโอเพ่นและในเดือนกรกฎาคมโชคร้ายก็มาเยือนฟาลาจนได้ เมื่อเขาได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าทำให้ต้องพักยาว ปิดเทอมสำหรับฤดูกาลนั้นไปเลย อันดับโลกจึงตกลงมาอยู่เหลือที่อันดับที่ 4 ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ 8 ปีที่เขาไม่ได้อยู่อันดับที่ 1 หรือ 2 ของโลก และถอนตัวจากการแข่งขันโอลิมปิกที่ลอนดอนอีกด้วย ต่อมาในปี 2013 ราฟาลได้กลับมาลงสนามอีกครั้ง หลังจากรักษาการบาดเจ็บจนหายดีแล้ว เขาสามารถคว้าแชมป์ French Open สมัยที่ 8 มาได้ ด้วยการเอาชนะดาบิดเฟเร นักเทนนิสเพื่อนร่วมชาติในนัดชิงชนะเลิศ และล่าสุดในการคว้าแชมป์แกรนด์สแลมสุดท้ายของปีอย่าง US Open เป็นสมัยที่ 2 ของตัวเองโดยชนะโนวัคโยโควิกนักเทนนิสชาวเซอร์เบีย นาดาลคว้าแชมป์ประเภทชายเดี่ยวในระดับ ATP ทัวร์มาแล้วมากกว่าทั้งสิ้น 50 รายการ ซึ่งถือเป็นคนที่ 10 ในประวัติศาสตร์ที่ทำได้ในยุคโอเพน นอกจากนั้นยังชนะเลิศมาแล้วทั้ง 4 แกรนด์สแลมไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียโอเพน เฟรนช์โอเพน วิลบิงตันโอเพนและ US Open ล่าสุดเพิ่งทำลายสถิติ Bjorn Borg โดยกลายเป็นนักเทนนิสคนแรกของโลกที่คว้าแชมป์ French Open ได้ถึง 8 สมัย น่าสนใจว่านักเทนนิสสเปนิชผู้นี้จะสามารถสร้างสถิติใหม่อะไรให้กับเราได้เห็นกันอีก สำหรับท่านสุภาพบุรุษท่านใดที่มีความสนใจในเรื่องของเทนนิสหรือเป็นแฟนคลับของนาดาลแล้ว ลองเข้ามาเม้นต์กันหน่อยนะครับว่าส่วนตัวนักเทนนิสในใจของคุณคือใครครับ วิถีสุภาพบุรุษเพจแรกที่ทำให้คุณเข้าถึงการใช้ชีวิตแบบสุภาพบุรุษอย่างแท้จริง กดไลค์ไว้เลยจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะครับ